สวัสดีค่ะ คลิปนี้นุ้ย Have a Nui's Day มีข่าวมาแจ้งให้กับเพื่อนๆ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนทราบนะคะ เกี่ยวกับเงื่อนไขใหม่ลงทะเบียนบัตรค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียดกันนั้นนะคะ นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจค่ะ ถ้าชอบคลิปของนุ้ยและเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ ก็กดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง กดได้ตามนี้เลยนะจ๊ะ ไม่ว่ากันอยู่แล้วค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน คลังนะคะมีแนวโน้มปรับเปลี่ยนเงื่อนไขลงทะเบียนค่ะ ใครบ้างนะคะที่มีสิทธิ์เช็คได้เลยนะคะ กรณีที่กระทรวงการคลังเตรียมเปิดให้มีการลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนค่ะ แต่มีข่าวว่าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้นนะคะ จะมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขผู้ที่ได้รับสิทธิใหม่ ด้วยการพิจารณารายได้เป็นรายครัวเรือนค่ะ แทนรายได้ส่วนบุคคลนะคะ ต้องมีไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีค่ะ การปรับเงื่อนไขการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ มีเป้าหมายก็เพื่อทบทวนสิทธิคนที่มีบัตรอยู่แล้วนะคะ และคนที่เข้ามาสมัครใหม่ ซึ่งอาจจะทำให้ผู้ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐน้อยลงกว่า 14.6 ล้านคนเลยค่ะ โดยผู้ที่ถือบัตรอยู่เดิม หากผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ ลงทะเบียนรอบใหม่ ก็จะต้องนำบัตรมาคืนคลังค่ะ กระทรวงการคลังนะคะ ยังยืนยันอีกว่าการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ จะไม่กระทบสิทธิผู้ถือบัตรเดิมนะคะ ยังได้รับสิทธิเติมเงิน 500 บาท ไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคม 2564 ค่ะ แล้วก็ไม่เกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นกำลังซื้อของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่รัฐบาลเพิ่มเงิน 500 บาทให้อีก 3 เดือนค่ะ ถึงเดือนมีนาคม 2564 เช่นกันนะคะ คลิปนี้นุ้ยต้องขอลาไปก่อนนะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย